แนวรับ4คนมีอดิศักดิ์แหวนหล่อกฤษดาปิดสาครับจอร์จฟิลิปเป้หรือว่าฮอเก้ฟิลิปเป้นะครับแล้วก็มีโชคมหาสรานุกูลครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับเป็นอภิรักษ์วรวงศ์นะครับแนวรับเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยธนศักดิ์ศรีใสเดียโก้หลุยแลนดิสแล้วก็บรรพกิจพรหมนีนะครับ
เอาครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่น Lampang นั้นอยู่ในชุดเสื้อเขียวนะครับ กางเกงดำขณะที่ทีมเยือนครับเลียวเชียงรายนั้นอยู่ในชุดเสื้อขาวกางเกงสีส้ม ตักไม่ดีมาแต่ว่ายังมีธนศักดิ์ครับมารองไว้ สุริยาเปิดติดอีกเหมือนกันไปโดนมีโชคออก จะเป็นลูกทุ่มครับของเจ้าถิ่นสุริยาทุ่มมาโดนดักไว้เอาครับเฟลิเป้ เปิดเข้าทะลุช่องมาให้กับโชติพัฒน์หลุดเดียวมาโชติพัฒน์ลูกนี้ยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่มีคอเก้ฟิลิเป้นะครับตามมา คอยบีบไว้นะครับ ให้อติคุณ เปิดออกไปที่มนตรี ให้มาที่โชติพัฒน์ยังทันครับโชติพัฒน์ เปิดด้วยขวาเข้ามาลูกนี้ได้มงมาแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับโบนิยา
จังหวะจ่อๆเลยครับลูกนี้ของเนลสันโบนิยานะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้เลยครับฝั่งซ้ายของอดิศักดิ์นี่ก็มีเจาะบ้างเหมือนกัน
โชติพัฒน์พุ่มแก้วเปิดเตะมุมเข้ามายังโดนมงสกัดไว้ได้โดยวันศิษย์มวยที่โดยภากร เก็บตกได้มนตรี เลือกออกไปที่ทักดนัย หยอดโด่งเข้าไปลูกนี้โชติพัฒน์ สองจิตสองใจไม่รู้ว่าจะเอาบอลลงหรือยังไงแต่มันลั่นออกไปแล้วครับ ในครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่นะครับ0-0มาเริ่มกันใหม่ในครึ่งหลังทางเชียงรายขยับนะครับ2คนตัวสำรองนะครับ วิชิต เสียบอลให้โบนิยาเอาครับเฟลิเป้จี้เข้าไปเฟลิเป้ลองยิงลูกนี้มาบินปัดทิ้งออกไปครับทางฝั่งของจิรันพงศ์
ลูกยิงของฟิลิเป้ครับ คือวิถีกำลังจะเข้าใต้คานเหมือนกันเลยครับ ตรงกรอบด้วยนะครับต้องบินปัดเลยครับจิรันพงษ์นี่เป็นจังหวะแรกพยายาม control แต่ก็สุดท้าย control ไม่อยู่ครับลูกนี้ แล้วโดนเหลืองด้วยครับกฤษณะ นัดละ1ลูกครับเกมชนะหนองบัวแล้วก็ประจวบครับชินภัทรลีออกครับมาแทนที่ของบรรพกิจครับ เจ็บแล้วก็ออกไปเลยครับ
มีโชค หยอดขึ้นมา กฤษณะลูกนี้โดนเข้าเร็วครับโดยทักษนัยเจ็บด้วย เกมยังเดินต่อครับผู้ตัดสินยังไม่ได้เบรกเกมนะครับ อาทิคุณ ออกบอลมาทางด้านขวาให้มนตรี เปิดโด่งเข้ามาลูกนี้โมงโอ้โหเกือบไปครับโบนินยา
เชียงรายครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ มนตรีได้เปิดขึ้นมาครับแล้วเป็นโบนิย่าบางไปหน่อยนะครับ
อีวานซิส ยังใช้ความใหญ่พิงอยู่นะครับ ดึงเข้ามาแล้วโดนทำฟาวล์ครับ
เป็นทักด้านในนะครับที่ไปตัดฟาวล์คราวนี้โดนเหลืองเลยครับ
บอลเปิดยาวขึ้นมาของ Lampang โดนดักได้ศิวกร เปิดโด่งๆไหม บำบาดเจอกับเฟลิเป้ เอาครับอีวานซิส ไหลบอลออกมาทางด้านขวา มีโชคต่อไปที่อีวานซิสอีวานซิสหักเข้ามาลูกนี้ไม่ได้ยิงครับอ้าวยังได้อยู่ครับชาวินแต่งเข้าซ้ายโอ้โหยิงไม่ถนัดครับ บอลขึ้นทางขวาครับชินภัทร เปิดโด่งเข้ามาลูกนี้ได้โหม่งโดยโบนิย่าไม่มีน้ำหนักอีกครับ คราวนี้นี่ตรงกรอบแต่เบา ไหลมาโบนิย่าออกบอลมาทางด้านขวาชินภัทรแปะเข้ามาแล้วยิงโอ้โหโดนเซฟไปได้โดยจิรันพงศ์ ไม่ได้ประตูครับอ๋อเป็นริวจินะครับขออภัยโอ้โหชินภัทร หยอดโด่งเข้าไป คอกเก้ฟิลิเป้มง พยายามฟ้องว่าทัชบอล แต่ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ ก็เป็น Lampang เอฟซีครับเสมอกับเรียว Chiangrai United ไปแบบไม่มีสกอร์นะครับ0-0